เดี๋ยวจะมึง
สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นพระกิ่งตั๊กแตน พระกิ่งเขมร เขมรสร้างหรือไม่สร้างผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมไตรเวทกันนะครับว่า พระ กิ่งตั๊กแตนทำไมกลายเป็น พระอุปคุต ที่สำคัญคือ พระทั้งหมดนี่นะครับ เนื้อหาเดียวกัน เนื้อสำริดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า เนื้อหาเดียวกันแต่พิมพ์ไม่เหมือนกัน เล่นกันยังไง และถ้าพิมพ์เหมือนกัน ก็เล่นลำบากอีกนะครับ เพราะว่าพระชุดนี้นะครับเสน่ห์ของคือแต่ละองค์ ดูคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ และพระชุดนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยเรื่องพระเครื่อง ผมแนะนำให้ไปส่งประกวด เพื่อที่อย่างน้อยก็จะได้รู้ชื่อนะครับ ว่ากรรมการเนี่ยเขามีประสบการณ์เห็นพระมากกว่านะครับ ก็เชิญเข้ากันนะครับ วันที่ 1 มีนาคมห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทย ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ เป็นงานที่ดีที่สุดของวันที่ 1 งานดีมีมาตรฐานงานนี้ เลี้ยงผู้ส่งพระเข้าประกวด ผู้ติดตาม ทุกคนนะครับ เพราะว่าอาจารย์สุรคนเคยมีประสบการณ์ ไปส่งพระเข้าประกวดแล้ว หิวกัน นี่นะครับ งานนี้อาจารย์สุขพลได้เตรียมพระสมนาคุณไว้บานตะไทยเลยนะครับ ตามเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเราจะมาคุยกับอาจารย์คมไตรเวทถึงพระชุดนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ถ้าใครดูไลฟ์สดเราจะดูคุยกันตั้งแต่เช้ายันค่ำ
อืม
อาจก่อนหน้านี้อาจจะดึกกว่านี้ อาจารย์ ทำไมถึงมีข้อมูลพระบานตะไทย
ก็มาจากการศึกษา
ครับ
เราสนใจเมื่อสนใจเราก็ศึกษา
ครับ
แต่สมัยก่อนก็ได้ความรู้นะจากบรรดานักสะสมยุคเก่าท
ครับ
ี่อยู่ในภูธรหรือชนบทบ้านนอกของเรา
ครับ
จากนั้นมาก็เริ่มศึกษาจากหนังสือนิตยสารพระเครื่อง
ครับ
ต่างๆนะ ที่พอที่จะหาอ่านได้ในยุคนั้นสมัยนั้นตั้งแต่อายุประมาณ16-17เรื่อยมา
ครับ
สนใจอ่านนะสนใจอ่าน
มีไม่กี่เล่ม
เริ่มแรกมันมีแค่สองเล่มนะ
ครับ
สองเล่มก็คือมหาโพธิ์กับลานโพ
ครับ
จากนั้นมาก็มีพระเครื่องประยุกต์นะที่จะอ่านอยู่ประจำนะ
ไม่ได้ซื้ออ่านนะครับ
ไม่ซื้อหรอกอาศัยอ่านคนอื่นเขาซื้อมาก็ไปขออ่านเขา
ไปขอ แต่ก่อนนู้นนะครับ มีการยืมหนังสือไปอ่าน
ใช่
เดี๋ยวนี้คำว่ายืมหนังสือนี่จบหมดไปในประเทศไทยแล้ว
แล้วคนเราก็ไม่อ่านหนังสือด้วย
ครับ
ยุคนี้นะ
ครับ
แล้วก็ คือคนไทยเนี่ยเป็นชาติพันธุ์ที่ไม่ค่อยอ่านไม่รักการอ่าน
ครับ
นะเป็นชาติพันธุ์ที่ไม่สนใจแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วผมอ่านทุกหนังสือ
ครับ
อ่านทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะ แล้วโดยเฉพาะยุคนั้นสมัยนั้นเนาะ ลานโพไอ้มหาโพธิ์เนี่ยลานโพเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ4 ถึง 5 บาทเล่มหนึ่งนะเล่มหนึ่ง
ครับ
แล้วต่อนนั้นจากนั้นมาก็เริ่มมีพระเครื่องประยุกต์จากนั้นมาก็มีหนังสือพระเครื่องต่างๆมากมายเหลือเกินทีเนี้ย
ครับ ครับ
ตอนที่มีหนังสือมาเยอะๆเนี่ยผมไม่ได้อ่านแล้ว เราเก็บข้อมูลตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว
ครับ
แล้วหนังสือใหม่ๆที่ออกกันมาใหม่ๆเนี่ยข้อมูลบิดเบือนเยอะมาก
ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับหนังสือที่เขาออกก่อน
ใช่ข้อมูลบิดเบือนเยอะมากเลยประวัติเก่าๆอะไรต่ออะไรเนี่ยเหมือนมาแต่งกันเองเมคกันเองซะเยอะเลย
ครับ ครับ
ผมเลยไม่ให้ค่ากับหนังสือพวกนี้ไม่สนใจ
ครับ
แล้วยุคสมัยก่อนนะผู้ที่เขียนหนังสือทำหนังสือ เขาไม่ได้ทำศูนย์พระเขาไม่ได้ค้าขายพระ
ครับ
เขาให้ความรู้เขาไปศึกษาจริงไปสอบถามจริงอะไรจริงได้ข้อมูลมาแล้วเขาก็มาเขียน เป็นบทความเป็นหนังสือแล้วก็พิมพ์หนังสือขาย แม้กระทั่งบรรดารูปพระทั้งหลายเขาก็ไปขอยื
ครับผม ครับ
มคนที่มีพระจริงเนี่ยเอามาถ่าย
ครับ
นะแล้วก็ลงหนังสือไว้ ก็ไม่ได้ขายอีก
ครับ
นะให้ดูเป็นข้อมูล
แต่เดี๋ยวนี้คนทำหนังสือพระกลับกัน
กลายเป็นเจ้าของศูนย์พระ
กลายเป็นเจ้าของศูนย์พระ
ทีนี้ก็เอาแต่พระของตัวเองลง
เป็นแคตตาล็อก
แล้วพอชี้ตำหนิก็เอาพระตัวเองนั่นแหละเป็นต้นแบบเป็นองค์ครูชี้
<laughs> ครับ เองลง อันนี้เป็นแคตตาล็อกหนังสือพระหนังสือขายหนังสือพระแน่นอน
ใช่ คือแทบจะไม่มีข้อมูลความเป็นมาของพระไม่อธิบายทั้งสิ้นเลย
ครับ
มีรูปพระก็มีรูปเบอร์โทรเลย
แล้วก็ชี้ตำหนิ
หรือมา แล้วก็ชี้ตำหนิ บางเล่มก็มีราคาลงไว้บางเล่มก็ไม่มี
ครับ
นะ มันกลายเป็นว่ามันเป็นธุรกิจค้าพระเต็มตัว
ครับ
แล้วตำราเหล่านี้มันจะมาเชื่อได้ยังไง
ครับ
ผมไม่เชื่อ
ครับ
นะผมอ่านตำราประวัติสมเด็จโตอ่านประวัติหลวงปู่ทวดอย่างละเอียดนะ
ครับ
ศึกษามาตั้งแต่เราอายุ10 กว่า 20นะ
นั่นเป็นตำราสมเด็จโตกับหลวงปู่ทวดยุคก่อนแต่ปัจจุบันนี้กลายเป็นรูป
ใช่ บิดเบือนไปหมด
ครับ
นะ หลวงสมเด็จโตเนี่ยบ้านเกิดจริงๆนะอยู่กำแพงเพชรพิจิตร
ครับ
แต่พอตอนหลังมาสร้างเป็นภาพยนตร์เป็นกลายเป็นว่ามาเกิดที่อยุธยา มันโกหกชัดๆเลยอ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ
ครับ
นะ จริงๆแล้วไอ้ประวัติเดิมน่ะมันลึกกว่านี้เยอะ
ครับ
ลึกกว่านี้เยอะ
คนที่เขียนประวัติสมเด็จโตเนี่ย เขาเกิดในยุคเดียวกันหรือทัน
ยุคปลายมาแต่เขายังรู้อยู่
ครับ
นะยังมีเรียกว่า ยังมีผู้ที่ทันเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วก็มาลำดับเอามาเขียน
ครับ
นะเอามาเขียนตามความเป็นจริง นะ แล้วก็ประวัติสมเด็จโตเนี่ยท่านก็ไปกำแพงเพชรบ่อย
ครับ
นะแม้กระทั่งท่านไปเจอวัดบรมธาตุเจดีย์ร้างเนี่ยก็สมเด็จโตผู้ไปเจอ
ครับ
ถ้าท่านไม่มีความผูกพันหรือไม่ใช่บ้านเกิดท่านท่านจะไปทำอะไรบ่อยๆ
เรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องสุดท้ายแล้ว
เห็นไหมล่ะ มันเป็นเรื่องจริง
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
ครับ
ท่านเกิดที่โน่น
ครับ วันนี้เราจะมาคุยกับตอนนี้เราทำเขมรอยู่ตกลงนี่เป็นของเขมรไหม
ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวพระกิ่งเขมร
เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายแล้ว
พระอันนี้ทำไมเรา ถึงบอกเป็น
ก็คือพอหาที่มาที่ไปไม่ได้พอเห็นหน้าตาอะไรแปลกๆหน่อยโยนให้เขมรทั้งหมด
ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเสร็จแล้ว
ก็คนไทยเนี่ยนะ มันจะโยนให้แขกกับเขมรแขกกับเขมร
โดนของแขก
อืม
พระวัตถุมงคลอ่ะเขมร
อืม
ไสยศาสตร์โดนของเขมร
คือ ถ้าเป็นเรื่องของทางไสยศาสตร์หรืออะไรอาถรรพ์เร้นลับเนี่ยโยนให้เขมร
ครับ
นะแต่ถ้าเป็นอะไรที่เป็นทางศาสนาทางอะไร โยนให้พระ
ครับ
ในหัวคิดคนไทยมีแค่นี้เขมรกับพราหมณ์เขมรกับพราหมณ์
ครับ ครับ ครับ
นะ แต่พอไปค้นหากันจริงๆอ่ะยุคนั้นน่ะผู้ที่ทำหนังสือนี่แหละ เขาก็ไปเขมรเลย
ครับ
มันไม่มีพระแบบนี้ในเขมรเลยแล้วเขมรก็ไม่รู้จัก นะแล้วโดยเฉพาะเอาแค่ประเทศไทย4ภาคนะ
ครับ
พระแบบนี้เจอเฉพาะในภาคกลางและปริมณฑลเท่านั้นไม่ได้ไปเจอภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานไม่มี
ครับ
แสดงว่าผู้สร้างนั้นมันอยู่ภาคกลางนี้ มันจะเป็นเกจิคณาจารย์องค์ไหนหรือว่าจะเป็นฆราวาสท่านใด เพราะอายุมันยาวนานมามากแล้ว
อาจารย์ที่มาของผู้สร้างไม่ชัดเจน
ไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครรู้ทั้งสิ้นนะ ก็ถึงว่าโยนให้เขมรกันทั้งหมด
ครับ
เขมรก็งงว่าอะไรวะกูไม่รู้เรื่อง
ไอ คนเคยทำหนังสือเคยตามไปหาว่ามันต้องมี
เขาไปหามาแล้วเซียนยุคโน้นเลยนะบรรดาเซียนทั้งหลายยุคอาวุโสจริงๆยุคต้นๆน่ะเขาเข้าไปในเขมรแล้วเขาเอาพระนี้ไปแล้วไปหาแล้วไปเอาไปให้ดูไม่มีใครรู้จักเลย
ครับ ครับ ครับ
นะฉะนั้นอย่าไปโยนให้เขมรเขา
เป็นพระกิ่งไทยและพระอาจารย์อนันต์
แล้วไม่ต้องอะไรนะ
ครับ
ดูแค่ตามพุทธศิลป์ การสร้างเนี่ย แล้วแต่ละองค์เนี่ย ปั้นแล้วหล่อทีละองค์นะ
ครับ
มันไม่ใช่มีการถอดแบบทุกองค์จะต้องไม่เหมือนกันนะ
มนต์เสน่ห์ของเขาคือทุกองค์ไม่เหมือนกัน
ใช่ มีความคล้ายแต่ไม่เหมือนนะ
ครับ
ไม่เหมือนเลยคือปั้นหุ่นแล้วหล่อทีละองค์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 
อาจารย์เหมือนองค์นี้จะเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนมันจะต้องมีส่วนที่ไม่เหมือนกันอยู่นะ
องค์นี้กับ องค์นี้นะครับดูเหมือนจะเหมือนกัน
อืม
นี่ อาจารย์องค์นี้ ดูเหมือนจะเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
ใช่ มันจะมีจุดที่ไม่เหมือนกันอยู่
ครับ
นะ เรียกว่าหลายองค์มีความคล้ายคลึง
ครับ
มันจะเป็นลักษณะพระปิตาพระเดชพระคุณหลวงปู่ทับวัดทอง นั่นก็เหมือนกันนะปั้นทีละองค์นะ กี่ร้อยองค์ท่านก็ปั้นหุ่นขึ้นมาทีละองค์ละองค์ละองค์
เฮ้ยถ้าใครมีพระปิดตาหลวงพ่อปู่ทับวัดทองเหมือนกันนะครับ
ก็แสดงว่ามันจะต้องเก๊องค์ใดองค์หนึ่งหรือไม่เช่นนั้นเก๊ทั้งคู่
มันต้องมีองค์ เก๊ทั้งคู่
เก๊ทั้งคู่
โอกาสจะแท้ทั้งสองไม่มี
ไม่มี
ครับ
นะเหมือนพุทธรูปโบราณแบบเนี้ย
ครับ
นะถ้ายุคตั้งแต่อุทัยสุโขทองอยุธยาเนี่ย
ครับ
จะต้องไม่มีเหมือนกันแม้แต่องค์เดียว
ถ้ามีองค์ที่สอง
เพราะว่าเขาปั้นหุ่นขึ้นมาเขาก็เทเลยเทเลย
ครับ
ไม่มีการที่จะมาถอดพิมพ์ถอดแบบไม่มี
ครับ อาจารย์ ไม่เหมือนเนื้อเดียวกันแต่ไม่เหมือนกันเล่นยากไหม
ไม่ยาก มันยึดเนื้อและศิลปะเป็นหลัก
ครับ
เนื้อมันเก่ามันฟ้องว่าเก่า
ครับ
นะมันฟ้องว่าเก่าอยู่แล้ว
ครับ
นะ <coughs> แล้วก็มันจะมีถึง3ยุคนะ
ครับ
มีถึง3ยุคต้นยุคกลางยุคปลายเหมือนกัน
ครับ
แล้วเนื้อเขาจะเป็นสำริดเงินหนึ่งนะสำริดเขียวหยกหนึ่งแล้วก็เป็นสำริดลงหินหนึ่ง
ครับ ครับ
จะมีสามเนื้อ
ครับ
นะ ถ้าสำริดลงหินเนี่ยเป็นยุคปลายละเป็นยุคปลาย ถ้ายุคต้นจะเป็นสำริดเงินดำแบบนี้เลยอันนี้คือยุคต้น
ยังไม่มีเทคนิคในการผสม
ไม่ใช่ไม่มีเทคนิคในการผสมผมว่าเขาผสมเต็มสูตร
ครับ
เนื้อมันถึงได้งามมันเหมือนนวโลหะเต็มสูตรเนี่ยนะไหมนวโลหะเต็มสูตรเนี่ยเนื้อจะกลับดำสวยมากๆแต่พอยุคปลายๆมาอย่างพระกิ่งของสมเด็จสังฆราชแพรเนี่ยยุคต้นๆที่ท่านทำนะนวะเต็มสูตรแน่นอน
ตอนแรก ครับ ครับ
แต่พอมายุคกลางยุคปลายแล้วเนี่ย มันกลายเป็นทองผสมแล้ว
เป็น
เป็นเนื้อทองเหลือง
สตะ ครับ
นะที่ผสมโลหะอะไรต่ออะไรเข้าไปไม่ใช่นวโลหะเต็มสูตร
ครับ ครับ
ผิวจึงแตกต่างกันนะอันนี้ก็เช่นกัน ยุคต้นๆนะคือผสมกันเต็มสูตรเลย
อาจารย์อันนี้เป็นช่างที่มีฝีมือไหม
ช่างฝีมือแน่นอนปั้นได้ลักษณะนี้ขนาดนี้
อ๋อ เขา
ไม่ใช่ช่างชาวบ้านนะ
เป็นช่างที่มีฝีมือนะครับแต่ดูเราดูไม่สวยแต่เขาทำได้เป็นช่างฝีมือเลย
ใช่ ช่างฝีมือเลยระดับช่างฝีมือนะไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไป
ครับ ครับ
แล้วไม่ใช่เกจิธรรมดา นะ ไม่ใช่เกจิธรรมดา
ไอ้ มวลสารนี่อันนี้ต้องหล่อด้วยอุณหภูมิสูงไหมอาจารย์
ต้องอุณหภูมิสูงอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นสำริดนะสำริดใช้อุณหภูมิสูง
ถ้าเป็นพวกไอ้ตะกั่วเนี่ยอุณหภูมิต่ำอาจจะเป็นช่างชาวบ้านได้
อันนั้นช่างชาวบ้าน
ครับ
สามารถทำกันได้แต่ถ้าสำริดเนี่ยแล้วโดยเฉพาะผสมสำริดได้งามขนาดนี้ต้องมีความรู้
ครับ ครับ
ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้
ครับ
อย่าลืมนะสำริดโลหะพวกนี้มันจะละลายก็ต่อเมื่ออย่างน้อยสุด800องศา ไปถึง 1,200 องศา
ชาวบ้านทำไม่ได้นะครับอุณหภูมิ
ชาวบ้านไม่มีทางทำได้นะทำไม่ได้หรอก
อาจารย์อย่างกับง่างนี่ก็ใช้อุณหภูมิสูง
สูงเพราะนักง่างก็คือสำริด
ง่างก็คือสำริดนะครับคนทำนี่ต้องมีความรู้
ง่างโบราณน่ะ ต้องมีความรู้นะก็ขั้นต่ำอุณหภูมิ800องศาชาวบ้านทำเป็นเหรอ
ครับ
ทำไม่เป็นหรอก
ครับ
นะมันต้องระดับช่างหลวงหรือว่าเป็นช่างที่มีฝีมือมีความรู้จริง
อาจารย์ พระกิ่ง พระกิ่งตั๊กแตนเนี่ย ตอนนี้เขาเรียกอะไรพระอุปคุตพระกิ่งตั๊กแตนพระกิ่งเขมร
แต่ตอนนี้โดยส่วนมากจะเรียกอุปคุตกัน นะ
พระกิ่งเขมรเนี่ยหมดแล้ว
ถ้าสมัยผมยังรุ่นขึ้นนะจะได้ยินคำสองคำคือกิ่งตั๊กแตนกับกิ่งเขมร
ครับ
ได้ยินสองคำนี้นะ
ครับ
ส่วนอุปคุตเนี่ยก็คือ บัญญัติขึ้นทีหลังจริงๆแล้วนะมันเป็นรูปลักษณ์ขององค์พระอุปคุตนั่นแหละแต่คนยุคนั้นอาจจะยัง
ครับ ครับ
คือคนยุคเมื่อสมัยยุคตาเราทวดเราเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เรื่องพระอุปคุต
ครับ
แต่คนยุคก่อนนะเขารู้ประวัติมันเลือนลางไปพอมายุคนี้นะไม่รู้
ครับ คนสร้างเนี่ยรู้จักประวัติแต่คนใช้หรือคนเห็นเนี่ยไม่รู้จักประวัติ
นะ ใช่มันแต่ละยุคแต่ละสมัยมันนะ
ครับ
อย่างเราเนี่ยเพิ่งจะมารู้ประวัติพระอุปคุตจริงๆก็ยังไม่นานนี้เอง
ครับ
นะเพราะประวัติเนี่ยมันจะเลือนลางนะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย
ครับ
การเคารพนับถือสิ่งต่างๆหรือว่า แม้กระทั่งในพุทธศาสนาเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องอะไรหรอกถ้ายุคโบราณเนี่ยโมคคัลลาสารีบุตรไม่มีนะ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับพระสาวกเลยนะไปดูพระกรุยุคเก่าแท้ๆเลยนะ
ไม่มี
ซึ่งจะมาปรากฏจริงๆเนี่ยยุคอยุธยานี่เอง
ครับ
ที่มีโมคคัลลาสารีบุตรขึ้นมา
ครับ
ถ้าลพบุรีไม่มีนะ
ครับ
ลพบุรีเขาจะเป็นรูปของ พระพุทธเจ้าสามองค์
ครับ
เป็นพุทธเจ้าสามองค์เป็น
อาจารย์ครับอิทธิคุณพุทธคุณด้านไหน
เด่นเหนียวสายเหนียว
พระเหนียวเลย
พระเหนียวเลยเป็นที่เลื่องชื่อลือชาเลยเกิดมาจำความได้หรือว่ารุ่นก็ได้ยินเลย
ครับ ครับ
คนเฒ่าคนแก่มักจะพูดถึงอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความคงกระพันชาตรีมหาอุดของพระกิ่งเขมรพระกิ่งเขมรหรือพระกิ่งตั๊กแตนเนี่ย แล้วอีกอย่างก็คืออาราธนาธรรมน้ำมนต์จะเห็นบ่อย นะ
แช่เลย
เอาแช่เลยอาราธนาอธิษฐานเอาพระแช่ลงในขัน
อาจารย์อันนี้เรายังมืดมนอยู่ว่าใครสร้าง
ไม่มีใครรู้
พระที่ไม่รู้ว่าใครสร้าง ไม่ใช่พระกรุด้วย
ไม่ใช่พระกรุ แล้วจำนวนไม่มาก
ครับ
เพราะว่าพระที่ปั้นหล่อทีละองค์นี่จำนวนไม่มากแน่นอน
ไม่ใช่พระกรุจำนวนไม่มากประวัติไม่ชัดเจนแล้วจะเล่นยังไง
ก็เล่นในกลุ่มคนที่นิยมไง
ครับ
หนึ่ง เชิงศิลปะ
ครับ
เนื้อและความเก่านะ ผมคาดว่าไม่ต่ำกว่า150 ปีถึง200 ปี
ครับ
นะอายุของเขานะ ถ้าตามเนื้อเนี่ย
ครับ
ตามศิลปะและตามเนื้อไม่ต่ำกว่า150 ปีขึ้นไป
ครับ
นะ เชิงเนื้อเชิงศิลปะมันแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
และยุคนั้นพิถีพิถันทำขนาดนี้ก็แสดงว่า ต้องให้ความสำคัญกับการสร้างเป็นอย่างมาก
ครับ
แล้วคนยุคโบราณเขาเก่งจะได้ปะ
อ๋ออาจารย์ถ้าเราดูเหลืองถึงเนื้อโลหะเนี่ยต้องเป็นคนมีความรู้
ต้องมีความรู้ต้องมีความรู้นะโลหะนี้อายุประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับ ครับ
นะ คือการศึกษามันต้องรอบด้านนะต้องรอบด้านไม่ใช่แค่เรื่องพิมพ์ตำหนิพิมพ์ตำหนิไม่ใช่นะ
ครับ
มันต้ององค์ประกอบโดยรวมนะ
พิมพ์ตำหนิเนื้อ
ต้ององค์ประกอบโดยรวม
<laughs> พิมพ์ใช่เนื้อไม่ใช่
อืม
เนื้อใช่พิมพ์ไม่ใช่ปัญหาโลกแตกถ้าเล่นพระอุปคุตนี้พวกนี้ตายเลย
อืม คือพิมพ์ใช่เนื้อไม่ใช่เนี่ยนะ ก็เป็นไปได้เยอะเพราะการถอดพิมพ์ในยุคปัจจุบัน
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งมีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเนี่ยถอดได้เหมือนเปรียบ
ครับ
แต่ถ้าเนื้อใช่พิมพ์ไม่ใช่นี่ไอ้นี่น่าเกลียดที่สุด
อ่า
เนื้อมันใช่อ่ะ มันก็คือจบตรงเนื้อไอ้เรื่องพิมพ์เนี่ยบล็อกมันเยอะ
ครับ ครับ
คุณต้องนึกถึงตรงนี้
ครับ
บล็อกไม่ได้มีตัวเดียว
ครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรบล็อกมีเป็น10 ไม่ต่ำกว่า10ตัวแน่นอน
ครับ อาจารย์ครับเคยทำพระอุปคุตไหม
เคยทำ
ของอาจารย์นี่
แต่ว่ามันไม่ใช่พิมพ์นี้
อาจารย์ ทำพิมพ์เดียว
เป็นพิมพ์ผมทำลักษณะพิมพ์ของมอญ
ครับ
อุปคุตมอญ
ครับ
เป็นพระบัวเข็มอะพระบัวเข็มมอญ
ครับ อันนี้ดังในพม่า
จากไหนพม่านับถือมากนะ
ครับ
ก็ เรื่องของพระอุปคุตเนี่ย
เฮ้ย
อันดับหนึ่งเลยคือพม่ากับมอญ
พระ พม่าขมอญทำไมเราไม่บอกว่าพระกิ่ง มอญ
ศิลป์มันไม่ไปทางนั้นศิลปะไม่ใช่
ศิลปะไม่ใช่
ศิลปะไม่ใช่มอญไม่ใช่พม่า
ก็ ครับ อาจารย์ เสกด้วยอะไรถ้าอาจารย์สร้าง
ก็เสกด้วยพระคาถาทั่วไป
ครับ
เน้นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคาถาเมตตาคาถาแคล้วคลาดคาถามหาอุดคงกระพันทุกอย่างเลย
ครับ
เพราะการเสกอะ คาถานะมันไม่มีอย่างอื่นมันก็มีเท่านี้นะมึงจะสร้างอะไรมากูก็เสกของกูอย่างนี้
ครับ ถ้าเราเสกเกจิองค์ไหนองค์ไหนไปนั่งเสก ก็องค์คาถาบทเดียวกัน
เอาง่ายๆรถยนต์มีกี่ร้อยยี่ห้อ
ครับ
ในโลกเนี้ย
ครับ
มีกี่รูปแบบมันใช้น้ำมันเดียวกันไหม
ครับ
แบบเดียวกันนั่นแหละ
ครับ อาจารย์แล้วอาจารย์ไปหลักการหาพระอุปคุตที่คนมองไม่เห็นนี่ หายังไง
ไม่ได้หาที่ไหนผมก็เอาสวิงไปช้อนๆเอาตามคลอง
ไม่มีคลองแล้วคลองก็ตื้นเกินอาจารย์เดี๋ยวนี้หายากไหม
ไม่มีใหม่เลย
ไม่มีใหม่เลย
ไม่มีเลย
มีการโพสต์ในเฟซใน
ไม่มีผมไม่เคยอะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะไม่เคยสั่งให้ใครหาพระไม่อะไรทั้งสิ้นไม่เอา
ครับ
นะ ผมมีความเชื่อเรื่องพลังเร้นลับอาถรรพ์
ครับ
เรื่องบุญทานการกุศลเรื่องบารมีเรื่องนี้ผมเชื่อนะ
ครับ
ทีนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและความเชื่อส่วนตัวผมเอง
ครับ
ถ้าเกิดความโลภอยากได้อะไรขึ้นมาเนี่ยผมจะใช้วิธีการนั่งสมาธิแล้วอธิษฐานอาราธนา แล้วสิ่งนั้นจะมา
ครับ
และถ้าหนึ่งมาแล้ว2 3 4 5 6 7มันจะตามมา แล้วจะมากันติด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 กันเลยแล้วพอหมดก็คือจบไม่มีอีกแล้ว
ครับ
ถ้าช่วงไหนพระกริ่งเข้ามานะพระกริ่งวัดสุทัศน์พระกริ่งอะไรเนี่ย โอ้โหจะมาติดติดติดกันแล้วก็ จากนั้นก็คือเหมือนตัดขาดเลยไม่มีอีกแม้แต่องค์เดียวก็ไม่โผล่มา
ครับ
ช่วงที่สมเด็จมาก็จะลักษณะเดียวกัน
ครับ
จะเป็นลักษณะนี้ผมสังเกตมาตลอดเลย แม้กระทั่งช่วงตอนที่อุปคุตมาเนี่ยเขาก็จะมาแบบติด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 ทีละ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือหลายปีแล้ว
ไม่มา
ไม่มีแม้แต่องค์เดียวที่จะโผล่มาเป็น
ไม่ใช่ ตักบาตรเพลงพุทธยังทำอยู่
ไม่ได้ทำแล้วสถานที่เราไม่ให้
ครับ
นะสถานที่เราไม่มี
ครับ แต่ก็มีหลายวัดทำอยู่นะครับทางกรุงเทพและปริมณฑล
ก็ยังทำ แล้วโดยเฉพาะทางเหนือเป็นประเพณีสำคัญของเชียงใหม่ล้านนาเขานะ
ครับ ครับ
ความเชื่อของเรื่องพระอุปคุตเถระเนี่ยมันมาจากพม่าแล้วก็แพร่เข้า มาสู่ล้านนาเหตุเพราะว่าสมัยหนึ่งพม่าเคยปกครองล้านนาอยู่
มีวัดพระอุปคุตที่เชียงใหม่นะครับ
ใช่อันนั้นเขาเป็นจริงเป็นจังกันเลย
ครับ
แล้วยิ่งใหญ่ที่สุดคือในพม่า
ครับ
นะที่ทะเลสาบของพม่ามีวัดอุปคุตใหญ่โตมาก
ครับ
แล้วในแต่ละปีเขาจะมีงานเฉลิมฉลองงานนมัสการ เขาจะมีการล่องเรือรอบทะเลสาบ15 วัน นะ
เราไปทำคลิปกันไหมอาจารย์
รอบเลยจนมาถึงที่เก่าเนี่ย
<laughs> ครับ
15 วัน
ครับ
ให้บรรดาชาวบ้านสาธุชนทั้งหลายที่อยู่บริเวณขอบไอ้ทะเลสาบนะได้มาสักการะพระอุปคุตกัน
ครับ เดี๋ยวนะอาจารย์มีคาถาพระอุปคุตไหม
มีเป็นคาถาบูชาองค์พระอุปคุตนะคาถาอุปคุตมัดมารอะไรต่ออะไรเนี่ยมีเยอะแต่ผมจะใช้เฉพาะคาถาบูชาท่านเท่านั้น
ครับ ครับ ครับ
นะบูชาท่านแล้วก็ขอบารมีท่านคุ้มครองอะไรเงี้ย
ครับ
พอพระอุปคุตเนี่ยเป็นพระที่ถ้าตามประวัตินะถ้าตามประวัติผมถือว่าเป็นพระมหาเถระอรหันทิพย์ที่มีบารมี สูงมากๆเลย
ครับ
เหมือนว่าท่านรวบรวมเอาบารมีของเอตทัคคะทั้งหลายมาไว้ที่ตัวท่าน
ครับ
นะ ท่านเป็นรัตตัญญูนะมีอายุยืนยาวนานดั่งพระโกณฑัญญะนะ ท่านมีสติปัญญาล้ำเลิศดั่งพระสารีบุตร
ครับ
ท่านมีอิทธิฤทธิ์มากมายดั่งกับพระโมคคัลลานะ ท่านมีลาภสักการะมากมายดั่งพระศิวลี นะท่านมีรูปโฉมงามเหมือนดั่งพระสังกัจจาย
ครับ
นะคือรวมเอาบารมีพระอรหันต์ในยุคพุทธกาลมาไว้ที่องค์ท่าน ผมถึงได้ศรัทธา แล้วท่านมีคุณูปการอย่างยิ่งกับพระพุทธศาสนาในข้อนี้แหละที่ เราไม่ได้ไปให้ความ สนใจ ส่วนมากเราจะไปยกย่องกันแต่พุทธสาวกพระโมคคัลลาพระสารีบุตรเบื้องซ้ายเบื้องขวาเนี่ยรู้กันแค่นี้คนไทยเอา
ครับ
ไม่ศึกษาต่อว่าผู้ที่ทำคุณแก่พุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดกลับเป็นพระอุปคุตนะ
อาจารย์ที่สำนักอาจารย์มีขนาดบูชา
มีฮะผมทำขนาดองค์ใหญ่ตั้งบูชาเลย
อ๋อ ถ้าเราทำไว้กี่องค์ครับ
องค์ใหญ่2 องค์
ครับ
แล้วก็องค์เล็กขนาดประมาณ20 นิ้วอีก5 องค์
ครับ
ก็ให้ลูกไปคนละองค์ให้หลานไปอีกองค์หนึ่ง
ครับ
นะก็ยังเหลือตั้งบูชาข้างหน้านะ
เรื่องการสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในงานไหว้ครูของอาจารย์เองเนี่ยยังไงครับ
ก็ปีนี้ก็จะสร้างพุทธรูปนะจะสร้างพุทธรูปอีกจะหล่อทำจะมีการเททองหล่อพุทธรูป3 องค์
ครับ
นะ
หน้าตักกี่นิ้วครับ
ปั้นเสร็จไปแล้ว2 ยังปั้นคาอยู่อีกองค์หนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็จะเทรูปพ่อแก่ฤาษีอีก2ทั้งหมดก็น่าจะ5 องค์ปีนี้น่าจะทำ5 องค์
ครับ2 พฤษภา
หน้าตักก็อยู่ที่ประมาณ20 นิ้ว30 นิ้ว
ครับ
นะ20 กับ 30เพราะเราเน้นเอาไว้บูชาที่สำนักบ้างนะก็เลยไม่ทำองค์ใหญ่องค์ใหญ่ไม่มีที่ตั้ง
ครับ
ไม่รู้จะไปตั้งตรงไหนแล้วเต็มไปหมดเลยพระ
ตกลงวัดหรือสำนักครับ
ก็โอ้โหวัดยังมีไม่เท่าเลย แล้วพระที่เราบูชาอยู่เราไม่เอาพระตลาดมาบูชา
ต้องรอเอง
ถ้าเป็นโลหะหล่อเองหมดเลยสั่งปั้นเองทำพิธีกรรมหล่อเองถ้าเป็นพระไม้ก็สั่งแกะ
ครับ
ของเราไม่มีพระโหลมาตั้งบูชาไม่มี
อย่างที่โชว์อยู่หน้าไลฟ์เนี่ยหน้าทำคลิปเนี่ยเป็นพระอะไรอาจารย์
อันนี้เป็นพระเก่ายุคสุโขทัย
ครับ
เนื้อสำริด
ครับ อันนี้สมบูรณ์
สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์สุดๆเลยองค์เนี้ยสวยงามมากๆนะ
ครับ ครับ
แล้วพระสุโขทัยจะมีความงามเชิงศิลปะนะศิลปะจะงามมากๆนะเรียกว่าอนาโตมีหรือว่าสัดส่วนได้งามที่สุด
ครับ อู่ทองมีพระเนื้อโลหะไหม
มีทำไมจะไม่มีอ่ะ
ไม่เราถ้าเราจะไปดูสังเกตเห็นที่เป็นองค์ขนาดใหญ่ที่ไหนอาจารย์
อ๋อถ้าของยุคเก่าจริงๆไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ก็ต้อง ไอ้ที่เขาขุดเจอมันก็ไปถึงไหนกันหมดแล้วไม่รู้
แล้วมีพระพุทธรูปที่เป็นหินหรือเป็นปูนที่เขาทำเป็นทรงอู่ทองไหมอาจารย์
ก็มีแต่องค์ใหญ่นั่นเท่านั้น
อ๋อ
ที่หน้าผานะ
พระใหญ่นะครับที่เขาเป็นอย่างนั้นนะเขาออกแบบเป็นพุทธลักษณะของพระอู่ทอง
พระใหญ่ที่หน้าผา อู่ทองเลยหน้าเนอเป็นอู่ทองเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนมือจากไอ้นี่มาเป็นประธานพรแค่นั้นเองนะ
ครับอู่ทองไม่มีอู่ทองยังไม่มีประธานพร
ยังไม่มี
ครับ
ส่วนมากจะเป็นพระมารวิชัย
ครับ
นั่งปางมารวิชัย
ครับ
ยุคโบราณเป็นมารวิชัยทั้งหมดนะไม่มีสมาธินะ
ครับ
ไอ้ที่เป็นพุทธรูปสมาธิเนี่ยเรารับอารยธรรมลังกาเข้ามา
ครับ
นะเพิ่งมาสร้างพระปางสมาธิกันในยุคอยุธยา
ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องการทำพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับมันจะแยกเยาะแยกเลยว่า
ใช่
อันพระนี้สร้างยุคไหนเลย
เอาเรียกว่าตั้งแต่ ทวารวดี มาอู่ทอง เชียงแสนสุโขทัยเนี่ยจะสร้างถ้าเป็นพระนั่งเนี่ยนะ จะเป็นมารวิชัยทั้งหมด
ครับ
ไม่มีท่าสมาธิเลย
ครับ
สมาธิเพิ่งมาเริ่มทำยุคอยุธยา
ครับ
รับอารยธรรมความเชื่อของลังกาเพราะลังกาจะทำพระนั่งสมาธิ เขาไม่มีปางอื่นเขามีสมาธิทั้งหมดเลย
ครับ ครับ นี่นะครับความรู้เรื่องพระเครื่องอาจารย์คมมีให้เรียนรู้บานตะไทยเลยนะครับ ก็อาจารย์ขอคาถาเรียกลาภสักอัน ก่อนจบคลิปนี้เพราะเราคุยเรื่องพระอุปคุตนี่เรียกลาภ
ทั้งลาภทั้งป้องกันภัยอันตรายกันคุณไสยมนต์ดำสิ่งเร้นลับอาถรรพ์ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
นะ เพราะว่า พระอุปคุตองค์เดียวที่สามารถสู้พญามารได้
ครับ
นะ บรรดาพุทธสาวกทั้งหลายนะตั้งแต่ครั้งพุทธกาล
ครับ
ก็ไม่มีใครสามารถต่อกรกับพญามารได้นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น
ครับ
จนมาถึงยุคพระอุปคุตนี่เองที่สามารถมัดพญามารเอาไว้ได้
ครับ
นะ ฉะนั้นเรื่องอิทธิฤทธิ์เนี่ย เป็นรองพุทธเจ้านิดเดียวแค่นั้นเองนะเรื่องอิทธิฤทธิ์และบารมี
ครับ
นะ ฉะนั้นเท่ากับว่าเราพกพาพระอุปคุตเนี่ยครอบคลุมทุกทางเลยได้ทุกอย่างเลย
ครับ
อุปคุตโตจะมาหาเทโรยักขาเทวานะระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิจะมหาลาภังพระวันตุเมอุปคุตตะเทรัสสะเอตังคุนังสวัสดิลาภังพระวันตุเม ว่าคาถานี้สักการะบูชาท่านแล้วก็น้อมอธิษฐานเอาเลย
ครับ นี่นะครับเจอกัน ในวันไหว้ครู2 พฤษภาแต่ก่อนจะถึง2 พฤษภาคนที่อยู่อำเภอ บ้านหมี่จังหวัดลพบุรีไปเจอกันงานบวงสรวง
ไปเจอกันที่วัดบางพึ่ง
ครับ
นะบวงสรวงสร้างสะพานกัน
ครับ ครับขอบคุณอาจารย์คมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ